เอ้ยเอ้ย โดเรม่อนตอนฟองสบู่สำนึกผิด
ชึบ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  สรุปเรา <laughs> เรานี่ก็วาดในเมืองเหมือนกันนะยอดมือบอลประจำซอย <laughs> นี่
อะไรกันล่ะเนี่ย
โนบิตะเป็นไงฝีมือฉันยอดมือบอลยอดไหม
ยอดอะไรกันเล่า เดี๋ยวก็โดนดูเอาหรอกเล่นมาวาดกำแพงเล่นแบบเนี้ย
อะไรกันว่าอะไรอย่างนี้เหรอแกนี่ช่างไม่รู้อะไรเลยนี่ศิลป์นะศิลปะ
เฮ้ย
นี่ไม่ใช่ว่ารูปเล่นนะรูปอาร์ตต่างหาก
อาร์ตเหรอ
ใช่หรือก็ศิลปะนั่นละแต่แกกลับมาว่ารูปฉันเป็นรูปเด็กวาดเล่น
เฮ้ยแต่แต่ว่ามันดูยังไงมันก็เป็นรูปวาดน่ะ
ยอมไม่ได้จะพูดงี้ได้ยังไง
อ้า
ให้ตายสิเพราะอย่างนี้แหละนายต้องหัดเรียนศิลปะไว้บ้างเข้าใจเปล่าอันนี้เอาไปเลยเอาไปเลยยกให้ยกให้
ฮะ อะอะอะ เฮ้ยอะไรกันน่ะ
อันยายนี่มันอะไรกันเนี่ย
อะ อะอะอะคือ
เฮ้ยฝีมือเธองั้นเหรอเฮ้ย
เออไม่ได้
ถ้างั้นแล้วไอ้ที่ถืออยู่นั่นมันคืออะไรล่ะ
อะคือคือคือ
เฮ้ยเห็นไหม
นี่นี่นี่มันนะ
หลักฐานหลักฐาน
ไม่ใช่นะครับ ทำไมเราถึงต้องมา ไปอย่างนี้ด้วยนะไม่จะทำให้หน่อยดูครับเพลง
อืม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 
ทำไมมันกูทำให้หน่อย
เข้าใจเข้าใจ ร้องไห้ฟูมฟายฟูมฟายเลยนะอืมอืมอืมอภัยให้ไม่ได้เลยเอาความผิดของตัวเองไปโยนให้คนอื่นได้ยังไงกันแบบเนี้ย
ฟังรู้เรื่องด้วยเหรอเนี่ย
มาแหก็คบกันมาตั้งนานแล้วนี่นะแต่ยังไงก็ต้องทำให้ใจแอนสำนึกผิดให้ได้เลย
ถูกต้องที่สุดเลยครับ
ดีละ ฟองสบู่สำนึกผิด
ฟองสบู่สำนึกผิดเหรอ
เออใช่แล้วถ้าหากใครโดนฟองสบู่ที่ออกมาจากขวดนี่แล้วก็จะรู้สึกหดหู่แล้วก็สำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำลงไปเลยละ
เหรอ
อ๋อ กลัวหน่อยนะ
ฮะ
อ่ะอ่ะฮะ
มีอะไรเหรอฮะพ่อ
เออเออเอออ๋อ
อ่ะปีนไปทำไมอ่ะ
เอย
เออเอ้ยฮะ
ฮะ ยังไงกัน
อะไรอ่ะ
ฮึ
เอาโอ้โหทำสิ่งไม่ดี
เอา
คุณพ่อ
อ่า
ไม่น่าเลยเออ
พ่อ นี่พ่อไม่ได้เลิกไปแล้วเหรอ
แหมที่จริงก็ตั้งใจแบบนั้นแล้วนะแต่ยังไงมันก็ทนไม่ได้อ่ะเออเออเจอแล้วอย่าไปบอกแม่ล่ะนะ
อืมไม่ไหวจริงๆเลยนะพ่อเนี่ย
อืมพอดีเลยล่ะลองใช้นี่ดีกว่า
ฮะ
เอา เอาปรับ เป็นฟองไปแล้วไปแล้วเป๊ะ
อะโถโอ้โอ้เอ้ยทำไมเราถึงไม่เอาไหนแบบนี้นะ แค่ของแค่นี้ก็ยังอดใจไม่ได้ทั้งที่ตั้งใจว่าจะไม่ทำอีกแล้วแท้ๆเลย ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ทุกที
จริงด้วยนะสำนึกผิดใหญ่เลย
เห็นไหมสำนึกผิดแล้วเห็นไหมเห็นไหม
อืม
โถ่เอ้ยสำนึกผิดเหรอให้ตายสิทำไมเราถึงไม่มีความอุตสาหะอะไรแบบนี้อยู่ในโลกนี้ต่อไปได้แล้ว
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
จริงด้วยฮะจริงด้วย
ไม่ได้ อยู่ต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ
ฮะอ๋อฮะ
โถโนบิตะอย่าโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ดีเหมือนพ่อนะ
โดเรมอนพ่อหดหู่จริงๆนะเนี่ยไม่เป็นไรหรอ
อืม อืมไม่เป็นไรหรอกนะพอเวลาผ่านไปสักพักนึงก็จะเป็นเหมือนเดิมเองละ
เย้ยอ๋อ นี่เราหดหู่กับเรื่องอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหม
จริงด้วยแฮะ ท่าทางจะกำลังอารมณ์บอดจอยสุดๆเลยเนี่ย
สงสัยก็จะเป็นเพราะว่าโดนบังคับให้อยู่เฝ้าร้านนะสิ
ทำไงดีอะ
ฮัลโหล
เอ้ย
มายืนซุบซิบนินทาใครอยู่แถวนี้ไม่ทราบครับ
อ่าไอ เออคือเออเปล่าเปล่าซุปเปล่าซิปครับคือว่า
เออเออเปล่าคือว่า พอใจแอนไปวาดรูปเล่นไว้ฉันก็เลยแบบว่าฉันก็เลยโดนดุแทนนายอะสิ
คือ
เฮ้ยพูดแบบนี้อยากจะพูดอะไรพูดออกมาให้มันดังๆเข้าหูฉันหน่อยสิ
เออ เออคือคือ
เอ้ย โนโนบิตะรีบใช้ไอ้นั่นเร็ว
อืมอืมอืม
เป่าอะไรมาเนี่ยเฮ้ยอะไรลอยเข้าหน้าแล้วปะแตกโป๊ะทำอะไรของแกนี่ฮะ
ไม่ได้ผล
เป่าออกมาเยอะๆเลยเยอะๆเป่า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 เข้าไป
เป่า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 พูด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 
โป๊ะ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 มาโป๊ะหน้าฉันนี่แกทำอะไรแกเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวหน้าฉันพังหมดโอ้โหเออเออเริ่มมีอาการแล้วเออมีอาการซึมเศร้า
อ่าอ่าสำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
ซึมเศร้าผมนี่แย่จริงเลยนะครับเอาความผิดมาป้ายสีคนอื่นแบบนี้ผมเป็นผู้ชายที่เลวทรามต่ำช้าสามานขอโทษทีครับผมสำนึกผิดแล้วครับผมกราบคุณแล้วครับคุณโนบิตะครับผมสำนึกผิดครับ
อ๋อ คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
แง่อยู่แล้วครับ โนบิตะครับขอร้องช่วยอัดผมสักทีได้ไหมครับสั่งสอน
อะ อะ เออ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 ไม่ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอกคือคือเออ
ถ้าไม่อัดผมผมไม่มีวันสบายใจไปตลอดชาติ
แต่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 ว่า
เอาเถอะครับ คุณไม่ทำงั้นผมไปแล้วครับ
เออ เออ
ผมคุณไม่ยกโทษให้ผมใช่ไหมครับผมทำตัวเองก็ได้โป๊ะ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 
เอาเอา โอ้ย ต้องยังไงล่ะ
เนาะ
รุนแรงไปแล้ว
โอ้ย
นี่ทาเคชิ
รุนแรง
เอ้ย
นั่นทำอะไรกับของซื้อของขายของแม่ฮะ
อ๋อแม่มาเหรอแม่ผมทำเรื่องที่เลวร้ายต่ำทรามไปแล้วแม่
เอ๋
ผมกลายเป็นคนเลวประจำซอยไปแล้วล่ะแม่
นี่พูดเรื่องอะไรเนี่ยแม่ไม่เข้าใจเลยลูกเอ้ย
คนอย่างผมไม่สมควรอยู่ที่บ้านหลังนี้ของแม่แล้วครับแม่
โอ้
เอา
ทาเคชิอะไรกับเจ้าลูกคนนี้
ใจแอนจะไม่เป็นไรใช่ไหม
อืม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 ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะกว่าจะกลับเป็นเหมือนเดิมอ่ะโดนเป่าไปหลายฟอง
แต่ว่าไอ้นี่นะมันยอดไปเลย ดีละเอาไปทำให้คนอื่นสำนึกผิดเพื่อโลกใบนี้
ไม่ได้นะ
ฮะ
ฉันไม่ให้นายยืมหรอก
อ่ะ
เอาคืนมา
เออ เออทำไมอ่ะ
ทำไมนะเหรอเพราะว่านายยืมไปแล้วไม่เคยใช้ในทางที่ดีเลยนะสิ
โอ้ยใจร้ายจังไม่เชื่อใจกันบ้างเลยเหรอเนี่ยฮะอืมพูดเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออไปเอ้ย เอ้ยจ๋อย นี่เราไม่เชื่อใจเพื่อนรักอย่างโนบิตะเลยเหรอเนี่ยทั้งที่เราน่าจะเป็นคนที่เชื่อใจเขามากกว่าใครในโลกนี้แท้ๆเลยอ่ะ
สำนึกผิดใหญ่เลยงั้นฉันขอยืมนี่หน่อยได้ไหม
เชิญครับเชิญเอาไปใช้ได้เลยครับ
เอา thank you เออไม่มีคนเลวแถวนี้บ้างเลยหรือไงเนี่ย
นี่พวกเธอทำไมถึงต้องทำกับมันแบบนี้ด้วยล่ะ
ก็ทำให้มันเท่กันไงเรา
ใช่ใช่
มีอะไรเหรอชิซุกะ
เออโนบิตะจ้าเด็กพวกนี้น่ะแย่ที่สุดเลย นี่ไงดูนี่สิ
ฮะ นี่พวกเธอทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ฮ่าฮ่า
อภัยให้ไม่ได้เลยสำนึกผิดซะ
อ๋อให้ให้ใครเนี่ย
อ้า เอ้ย
อ้าวเป็นอะไรไปกันหมดเนี่ย
เออพี่สาวครับพวกเราผิดไปแล้วล่ะครับ
พี่สาวค่ะ อะไร
ขอโทษนะครับ
ขอโทษ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอขอโทษ
มันยังไงกันล่ะเนี่ย
ขอโทษนะครับจะไม่ทำอีกแล้วครับ
จะไม่ทำแล้วลาลาลาอย่าอย่าเล่นตัวใจ
อ่ะ
โอ้เจ็บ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 
อ้ายเจ็บเจ็บเหลือเกินเจ็บกระดองใจเอ้ยเจ็บกระดองใจ
อ้าวใจเอ็น อ่าขอขอขอโทษนะ
คุณซิโนโอะครับ
ฮะ คุณเซเนโอะใช่เหรอ
เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณซิโนโอะไม่บาดเจ็บใช่ไหมครับ
เออไม่บาดเจ็บ
ขอโทษนะครับเพราะผมมัวแต่เดินเหม่อก็เลยไปชนคุณเข้านะครับ
ใจแอน ท่าทางนายดูแปลกๆชอบกลแฮะ
คุณซิโนโอะครับผมทำให้คุณต้องเดือดร้อนมาตลอดเลยใช่ไหมครับ
เออเออก็เออใช่นะ
จริงเหรอเนี่ย
โอ้เออเออเออ
ผมทำอะไรไปบ้างคุณพูดออกมาสิครับ
เออ เออคือพูดเหรอเออก็อย่างเช่นแย่งการ์ตูนหรือว่าของเล่นของฉันไปอ่ะ
ฮะ
แล้วก็บังคับให้ฉันไปเฝ้าร้านแทนนายอีกอ่ะ แล้วก็บังคับให้ฉันฟังเพลงของนายด้วยอ่ะ
โอ้ยฟังไม่ได้แล้วทำไมผมถึงได้เป็นผู้ชายที่เลวเลวหาที่ติไม่ได้แล้วโอ้ย
เออถ้าทำแบบนี้สงสัยจะสำนึกผิดจริงๆแฮะดีละ
โอ้ย
และสำหรับนิสัยที่แย่ที่สุดในตัวของนายนั่นนะนะ
ครับครับ
ก็คือนอกจากตัวใหญ่แล้วยังชอบทำเป็นกลางอีกตัวใหญ่น่ะไม่ว่าแต่ชอบทำเป็นกลางเนี่ยมันไม่ดีเลยนะรับไม่ได้
เอ้ยแกว่าใครชอบทำกลาง
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเนี่ยนะแบบนี้ที่เรียกว่ากลางละให้ตายสิไม่รู้เรื่องเอาฉันเลยชอบทำหน้ายักษ์ฮะอ้า
เฮ้ย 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 หมดอารมณ์สำนึกผิดแล้ว
หืม หูแว่วมั้ง
โนบิตะ
อ่ะคุณครู
ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอฮะ
เออยังเลยครับ
อะไรนะถ้ายังทำไม่เสร็จแล้วมัวมาเดินเล่นอย่างนี้ได้ยังไงเธอนี่ไม่ไหวจริงๆแล้วนะเนี่ย
เออ อืม
ทั้งที่ครูพยายามพร่ำสอนจนปากเปียกปากแฉะแล้วแท้ๆแต่เธอก็ไม่เคยปรับปรุงตัวเลยอย่างเธอนี่สงสัยจะเป็นบัวใต้คอนกรีตแล้วละมั้งรู้ตัวบ้างเปล่า
เริ่มอีกแล้วไหมล่ะ
ฮะ แม่
ดีละแบบนี้ก็ต้อง
เข้าใจที่พูดไหมล่ะโนบิตะฮะ
อืม อืม
อะไรอะ หืมเย้ย อะโจ โอ้ยในเมื่อสอนจนปากเปียกปากแฉะแล้วยังไม่ปรับปรุงแสดงว่าการสอนของฉันคงจะมีอะไรผิดพลาด แบบนี้ฉันไม่สมควรเป็นครูแล้ว
<laughs> สำเร็จเรียบร้อย
โนบิตะ ให้ตายสิ ไม่เคยเอาไปใช้ในทางที่ดีเลยจริงๆด้วยนะนี่เอามาเอามาเอามาคืนฉันเดี๋ยวนี้เลย
ขอใช้อีกหน่อยนะนะ
ไม่ได้นะไม่ได้เด็ดขาดเลย
เออพูดแบบนั้นนะมันดีแล้วเหรอ
เฮ้ยเอ้ยเออเอ้ย
ฉันจะทำให้นายสำนึกผิดอีกรอบหนึ่ง
เอ้ย
ปู
เจ
้
เออเออไม่มีทางแล้วนะผ้าคลุมสะท้อนกลับพิ้วกลับไปเลยดี เย็บจีพิ้วพิ้วกลับไปสะท้อนกลับ
เ
อ้าวคุณครู
อาคุณโนบิ
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยดูแลโนบิตะอยู่เสมอ
เยอะไม่หรอกครับไม่ใช่อย่างนั้นเลยเพราะดูเหมือนว่าผมจะทำการสอนผิดพลาดจนทำให้นักเรียนเดือดร้อนไปหมด
พูดอะไรนะคะ ไม่จริงสักหน่อยค่ะคุณครู
ไม่ครับ ไม่ครับคือเป็นแบบนี้ต่อไปผลการเรียนของโนบิตะคงจะต้องย่ำแย่เกินเยียวยาแน่นอนทั้งหมดเป็นความผิดพลาดของผมเองครับ
เออเออเออหมายความว่ายังไงนะคะ
ขอตัวก่อนหรอกครับ
ฮะ ย่ำแย่เกินเยียวยางั้นเหรอ มีอะไรเกิดขึ้นกันนะ โนบิตะ
เอ้ยเฮ้ยนี่นะเอ้ยเอ้ย เอาสะบัดไปสะบัดไปข้าสะบัดไปสะบัดไปข้าตุนสะท้อนกลับเลยเฮ้ยน้อยเหนื่อย
หน่อย พูด
จะ
พูดลูกใหญ่เลย
เฮ้ย เออโอ้โหมาเริ่มเลยมาเริ่มต้มอ๋อจับพี่
เงอ
โนบิตะ
เอา
เออเออแม่ฮะ
แม่ฮะ
โอ้ยแม่ร้องไห้แงๆเลยแม่ฮะแม่ เร็วรีบไปเร็วเข้าเร็ว ไปเฮ้ย
อ้าวแม่เป็นอะไรไปงั้นเหรอ โอ้โหร้องใหญ่เลยดูเอา
ขอโทษค่ะที่ฉันทำให้พ่อต้องเสียใจเสมอ
เอาเอาเอา เอาเจ๋ยก็แล้วแม่หมายถึงเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย
เพราะฉันทำตามใจมากเกินไปผลการเรียนของโนบิตะก็เลย
ฮะ อ่ะอ่ะ ฮะเจ๋ย อ่ะเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ฮะ
โนบิตะนี่แม่เขาเป็นอะไรไปเนี่ย
คือคือ
เอ๋ย
งง
ว่า
ฮะ
อ๋อ
เจ๋ยเออเออเอ๋ย
เรื่องเป็นแบบนี้ฉันจะขอโกนหัวไถ่โทษเองค่ะ
ฮะ ฮะ
เฮ้ยอย่า
เย้ยไม่เอานะแม่อย่าคิดมากนะไม่เอาโธ่
อย่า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 ครับแม่ฮะอย่านะครับอย่าอย่าอย่าเลยนะครับอย่าทำแบบนั้นครับอย่าครับอย่า
อย่าโกนเลยเยอะ